กว่า 2 วันแล้วนะคะ ที่ชาวบ้านในชุมชนบ้านบางกำลังนะคะ ต้องรับกับสภาพปริมาณน้ำที่สูงขึ้นนะคะ ซึ่งบางหลังเนี่ยปริมาณน้ำเนี่ยไหลเข้ามาในบ้าน และอีกหนึ่งผลกระทบก็คือผลกระทบจากเรือที่สัญจรผ่านไปมาเป็นคลื่นขึ้นมากระทบบ้านนะคะ ซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านริมแม่น้ำเป็นอย่างมากค่ะ
ชุมชนบ้านบางกำลัง ชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยา แม้จะอาศัยริมแม่น้ำและคุ้นชินกับน้ำที่ท่วมเอ่อทุกปีในช่วงหน้าน้ำ แต่ปีนี้ต้องกังวลใจ เพราะน้ำมาเร็วกว่าทุกปี รวมถึงระดับน้ำที่สูงเร็วกว่าปกติ ทำให้บ้านที่ยังต่ำ ยกของหนีไม่ทัน ต้องรับชะตากรรมในที่สุด คุณยายสมโพธิวัย 70 ปี อาศัยอยู่บ้านหลังนี้ตั้งแต่เกิด แม้จะต้องเจอกับน้ำท่วมทุกปี แต่ยอมรับว่าปีนี้น้ำมาเร็วและมามาก ลักษณะคล้ายเมื่อครั้งน้ำท่วมใหญ่ปี 2554 จึงทำให้รู้สึกกังวล น้ำขึ้นเร็วกว่าปีก่อน ทำให้ยายยกของแทบไม่ทัน ระดับน้ำขึ้นเข้าบ้านสูงถึง 30 เซนติเมตร กว่าระดับน้ำจะลดลงเกือบ 5 ทุ่ม
กลัวไหมคะ
กลัวบ้านเลย54 ยายอยู่ขอบหน้าต่างเลย
อืม อืม
หน้าหิ้งพระ
อืม
กังวลน้ำเยอะ
ค่ะ
ก็เขาบอกไม่ถึง54เราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมถ้า54ก็นู่นน่ะนอนหน้าหิ้งพระข้างบนน่ะ
อืม
คล้ายๆเหมือนยังกับรอบสองอ่ะ ทีแรก54ไหมมารอบนี้ก็คล้ายๆกันน่ะใกล้เคียงกันมาแต่นี้ว่ามันไม่นี่มันขึ้นเรื่อยๆเนิบๆเนิบๆเนิบๆมา
อืม ค่อยๆค่อย
ค่อยๆอ่อยแล้วลงก็อ่อยอ่อย
ๆค่ะ
แล้วพอจะได้นอนก็ตั้งหลายทุ่มบ้านนี้ตั้งแต่สมัยโบราณปู่ย่าตาทวดแล้วเนี่ยหลังเนี่ยอยู่ยันเฒ่ายันแก่ไม่อยากไปไหนไง
อืม ค่ะ
อยู่คาบ้านอยู่อย่างเงี้ย
เราก็ยังอยากอยู่ที่นี่แต่เราก็กังวลน้ำที่กำลังมา
อยากอยู่แต่ที่นี่ กังวลน้ำใช่
ขณะที่เทศบาลเมืองไทรม้าก็ได้ทำการสำรวจจุดพื้นที่เสี่ยงต่างๆ และเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์น้ำที่อาจจะเกิดขึ้น แต่เชื่อมั่นว่าแม้น้ำจะมามากกว่าปีที่ผ่านมา แต่ยังไม่มากเท่าเมื่อครั้งน้ำท่วมใหญ่ปี 2554 แต่ที่น่าเป็นห่วงก็จะเป็นชุมชนริมน้ำที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำ แต่ได้เตรียมความพร้อมในการดูแลประชาชนอย่างเต็มกำลัง
เราเคยเจอปัญหาปี 54 มาแล้ว มันก็เลยว่า คิดว่าด้านในเนี่ยไม่มีปัญหาที่จะมีปัญหาคือนอกแนวคันกั้นน้ำเพราะไฟม้าเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ขนาบกับ
ค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาไงเรายกถนน
ค่ะ ใหม่
ยกระดับ
ตั้งแต่หลังปี 54
เกือบเท่าปี 54 ใช่หลังปี 54 เรายกทำการยก ถามว่าที่มันมานี่มันมาเยอะนะแต่เราไม่รู้เราต้องประเมินวันต่อวันนะ ครับ ถ้าน้ำทะเลไม่หนุนเนี่ยมันก็ไหลลงไปปกติมีขึ้นมีลงครับขึ้นสูงแล้วก็ลงแห้ง
อีกหนึ่งจุดที่ต้องเฝ้าระวังผลกระทบน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีคือเกาะเกร็ด พื้นที่ที่ล้อมรอบด้วยแม่น้ำเจ้าพระยา ที่แม้ว่าจะคุ้นชินกับสถานการณ์น้ำเอ่อท่วม และคุ้นชินกับการอาศัยริมน้ำ แต่ต้องยอมรับว่าตั้งแต่หลังน้ำท่วมปี 2554 เป็นต้นมา ระดับน้ำสูงขึ้นกว่าเดิมทุกปี และยังไม่เห็นการจัดการแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม
เพิ่มแน่นอนฮะผมว่าวันมางานมันก็ต้องเพิ่มแล้วมันไม่แค่ปีนี้ปีหน้ามันก็ไม่อาจจะมีปัญหาอย่างนี้อีกนะก็อย่างที่คาดการไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยประชาชนก็มึนอยู่อย่างเงี้ยแหละนะครับแล้วมันตั้งแต่โครงการตั้งแต่ปี5ไหนอ่ะที่มีแผนจะทำแล้วก็ไม่ได้ทำพอปี54แล้วแหละหลังปี54ก็ว่ากันโอ้โหวางแผนกันคิดกันเยอะแยะ นะถึงวันนี้มา10 ปี10 กว่าปี10 ปีพอดีด้วย ยังไม่มีอะไรที่บรรเทา ด้วยจากปัญหาเก่า
เกาะเกร็ดนับเป็นชุมชนท่องเที่ยว ผลกระทบจึงเกิดขึ้นกับผู้ประกอบการที่ทำกิจการบนเกาะ เจ้าของร้านอาหารโรงสีสตูดิโอ ร้านอาหารบนเกาะเกร็ด ยอมรับว่า 2-3 วันที่ผ่านมา ระดับน้ำสูงขึ้นมาก แต่ยังไม่กระทบกับร้านมากนัก ยังพอรับมือไหว อีกราว 30 เซนติเมตร แต่หากสูงเกินกว่านั้นน้ำก็จะเข้าท่วมร้านในบางส่วน ซึ่งนั่นก็ต้องเตรียมแผนรับมือไว้ เพื่อให้ธุรกิจเดินต่อไป
มาไวครับผมจริงๆคือระดับน้ำแบบนี้ครับเราจะมาเจอก็ตอนลอยกระทงแต่ปีนี้เหมือนมาไวส่วนเราเองก็น่าจะรับได้อีก30 เซนนี้เราก็คงแบบ อาจจะต้องปรับกลยุทธ์ใหม่
ค่ะ แล้วเตรียมความพร้อมยังไงไว้บ้างคะ
ใช่ครับ ตอนนี้เราก็ได้ยกของเป็นบางอย่าง ที่มันจะอย่างแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยตอนนี้ยกขึ้นหมดแล้วครับ
ค่ะ
อะไรที่เรายกได้เราก็จะยกขึ้นไปก่อน
แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านริมน้ำพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าได้รับผลกระทบหนักมากจากระดับน้ำที่สูงขึ้น คือคลื่นจากเรือที่แล่นผ่านด้วยความเร็ว ส่งผลให้น้ำกระแทกตัวบ้านสิ่งก่อสร้างต่างๆ จนได้รับความเสียหาย
เรือที่วิ่งกันไม่เบาไม่อะไรเนี่ยก็โอเคก็กระทบกับความเสียหายนะฮะโดยเฉพาะที่อยู่ภายในบ้านมันหลุดมันก็จะลอยอยู่ในบ้าน แต่ที่อยู่นอกบ้านหลุดแล้วลอยหายนะครับอันนี้ก็ ต้องมีการบำรุงรักษาซ่อมแซมกันหลัง
ปัจจัยสำคัญของการเพิ่มระดับน้ำที่ทำให้น้ำอาจจะสูงขึ้น คือปริมาณฝนที่ตก การปล่อยน้ำจากเขื่อนต่างๆ และการหนุนของน้ำทะเล เป็นตัวแปรของความหวังของชาวชุมชนริมแม่น้ำ ที่ยังคงรับมือกับปริมาณน้ำที่สูงขึ้น จนเข้าท่วมบ้านเรือน